ต่อไปนี้คือบทแนะนำฉบับเต็ม ภาษาไทย เกี่ยวกับ Honda Click 160 รุ่นปี 2026 หรือพูดถึง รุ่นล่าสุด ที่วางจำหน่ายในประเทศไทย ประกอบด้วยภาพรวมจุดเด่นข้อมูลสำคัญการใช้งานจริงข้อดีข้อสังเกตและคำแนะนำก่อนตัดสินใจซื้อ โดยละเอียดและครบถ้วนเพื่อให้คุณเข้าใจในภาพรวมได้อย่างถ่องแท้ 1. ภาพรวมและการวางตำแหน่ง Honda Click 160 เป็นสกูตเตอร์แบบสปอร์ตออโตเมติกจาก Honda ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยโดยเปิดตัวในรุ่นเครื่องยนต์ 156.9 ซีซี บางแหล่งสรุปเป็น 157 ซีซี ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จากรุ่นก่อนหน้า Click 150 ทั้งในเรื่องของดีไซน์เครื่องยนต์และอุปกรณ์อื่น ๆ ในตลาดไทย Click 160 ถูกวางตำแหน่งให้เป็นสกูตเตอร์พรีเมียมระดับกลางบน ในพิกัดสกูตเตอร์ 150-160 ซีซี ที่เน้นทั้งการใช้งานในเมืองและออกต่างจังหวัดได้บ้าง พร้อมกับรูปลักษณ์ที่สปอร์ตขึ้น ฟีเจอร์ทันสมัยขึ้น และเครื่องยนต์ที่แรงขึ้น โดยสรุปจุดที่น่าสนใจคือ เครื่องยนต์ขนาดเครื่องหมายตัวหนอน 157 ซีซี ESP บวก4วาล์วพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ตัวรถมีดีไซน์เน้นความคมสปอร์ต มีล้อแม็กลายใหม่ขนาด 14 นิ้ว และยางหน้ากว้างขึ้น อุปกรณ์ทันสมัยเช่นระบบกุญแจสมาร์ทคีย์ หน้าปัดดิจิทัล ช่องชาร์จ USB และไฟเลดรอบคัน ด้วยภาพรวมเช่นนี้คลิก 160 จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มองหาสกูตเตอร์ดีไซน์ใหม่ มีสมรรถนะสูงกว่าโมเดลทั่วไป ใช้งานเดินทางในเมืองได้คล่องตัว พร้อมแต่งเพิ่มได้ไม่ยาก 2. ดีไซน์ ลักษณะภายนอก รูปลักษณ์ ด้านหน้ามีไฟหน้าแบบเลดพร้อมหน้าตาโฉบเฉี่ยวคล้ายสไตล์สปอร์ตบางสไตล์กล่าวว่า ดูเหมือนสปอร์ตไบค์ถูกแปลงเป็นสกูตเตอร์ ล้อแม็กลายใหม่ขนาด 14 นิ้วพร้อมยางหน้ากว้าง 100 80-14 และยางหลัง 120 70-14 ในรุ่นล่าสุด โครงสร้างตัวถังเปลี่ยนใหม่หมด จากรุ่นก่อน โดยมีสัดส่วนยาวขึ้นสูงขึ้นและ บอร์ดพักเท้า ก้านกลาง แบบกว้างขึ้น มีพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดราว 18 ลิตร ซึ่งถือว่าเยอะสำหรับสกูตเตอร์ในพิกัดนี้ สีและตัวเลือก ตามเว็บไซต์ของไทยระบุว่าคลิก 160 มีให้เลือกหลายสีเช่น Magnetic Black Crystal White Furious Red เป็นต้น ช่วงล่าง ระบบเบรก ระบบกันสะเทือนหน้าจะใช้แบบ telescopic และหลังเป็น swing arm แบบ unit swing เบรกมีให้เลือกตามรุ่นย่อย รุ่น CBS Combined Braking System ใช้เบรกหน้าเป็นดิส หลังบางรุ่นอาจเป็นดรัมหรือดิส รุ่น ABS จะมีดิสทั้งหน้าหลังพร้อม ABS โดยรวมดีไซน์ภายนอกถือว่า ดูใหญ่ขึ้นเห็นชัดขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนและให้อารมณ์สปอร์ตมากกว่า สกูตเตอร์นั่งสบายๆ แบบทั่วไป 3. เครื่องยนต์ and สมรรถนะ ข้อมูลเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ ESP บวก Enhanced Smart Power Plus 4 จังหวะ 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุกระบอกสูบ ประมาณ 156.9 ซีซี อัตราส่วนการอัด บางแหล่งระบุ ประมาณ 12 0 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 15.4 แรงม้า PS ที่ 8,500 รอบ นาที แรงบิดสูงสุด 13.8 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบ นาที ระบบส่งกำลัง เกียร์อัตโนมัติ CVT แบบ หมุน ไป Twist and Go ประสิทธิภาพและการขับขี่ ด้วยตัวเลขดังกล่าวคลิก 160 มีสมรรถนะที่ พอสนุก ในเมืองและบนถนนทั่วไป ยิ่งเมื่อเทียบกับสกูตเตอร์พิกัด 150 ซีซีรุ่นก่อนที่มักจะมีประมาณ 13-14 แรงม้าตัวนี้แรงขึ้นพอจับรู้ได้ รีวิวระบุว่าเครื่องยนต์ทำงานลื่นกว่าเดิม ให้ความรู้สึก ขี่สนุกขึ้น และสามารถรับพิกัดน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 ได้ ตามตลาดไทย น้ำหนักและขนาดที่เกี่ยวข้อง ความสูงเบาะประมาณ 778 มิลลิเมตร น้ำหนักสุทธิราว 118 กิโลกรัม รุ่นหรือย่อยอาจต่างกันเล็กน้อย ความจุถังน้ำมัน 5.5 ลิตร การใช้งานจริง จากประสบการณ์ผู้ใช้บางคนในประเทศไทย ฟอรัมระบุว่า มากกว่า